พบลูกช้างป่าวัยไม่ถึงหนึ่งวันถูกแม่ช้างทิ้งไว้กลางป่าเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือคาดสาเหตุเนื่องจากร่างกายไม่แข็งแรงอ่อนแรงไม่สามารถขยับขาได้ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายประถมแหนกลางผู้เชี่ยวชาญพฤติกรรมช้างป่ามูลนิธิพิทักษ์สารว่าเมื่อเวลา สิบห้าจุดหนึ่งสอง น.วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบแปด ขณะที่เดินทางเข้าพื้นที่ป่าบ้านห้วยเสือตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมหลวงปู่สาครธรรมวุโธเจ้าอาวาสวัดเวฬุวันทีมเฝ้าระวังช้างป่าบ้านที่ผู้เยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาชาวบ้าน พบลูกช้างป่าเพศเมียวัยไม่ถึงหนึ่งวันถูกแม่ช้างทิ้งไว้กลางป่าบ้านห้วยเสืออุทยานแห่งชาติลำคลองงูจึงได้เร่งเข้าไปช่วยลำเลียงออกจากป่าด้วยการแบกออกจากป่ามาไว้ข้างทางก่อนจะประสานนายอักนิตกลางประพันธ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเพื่อนำลูกช้างขึ้นรถกระบะนำไปพักฟื้นและให้การช่วยเหลือเบื้องต้นที่หน่วยพิทักษ์ป่าลำคลองงูจากการสังเกตพบว่าลูกช้างตัวดังกล่าวร่างกายอ่อนแรงไม่สามารถขยับขาได้ จากข้อมูลของนายประถมแหนกลางเปิดเผยว่าลูกช้างตัวนี้เกิดจากแม่ช้างที่ชื่อแม่สุขสันต์อายุประมาณ ยี่สิบ ปีเศษคลอดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนสาเหตุที่ถูกแม่ทิ้งเนื่องจากเมื่อคลอดออกลูกช้างไม่แข็งแรงจึงถูกแม่ทิ้งไว้ก่อนที่แม่จะตามโคลงช้างป่าออกจากพื้นที่มุ่งหน้าเข้าไปโดยมีทิศทางเข้าไปยังพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับบ้านห้วยเสือ โดยช้างป่าโขลงนี้มีจำนวนกว่า สามสิบ ตัวเดิมอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิก่อนจะอพยพข้ามแม่น้ำแควน้อยเข้ามาหากินในพื้นที่ตำบลชะแลเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา